สวัสดีครับ พบกันในช่องสร้างสรรค์บ้าน ประจำวันที่เท่าไหร่นะวันที่8นะ8มิถุนายนนะครับ วันนี้จะพามาดูอะไรนะครับ ก็จะพามาดูนี่นะครับ เป็นเคาน์เตอร์ครัวที่หล่อด้วยปูน แต่ว่าเดี๋ยวจะ mix and match กับ built in นะตรงนี้จะเป็นหน้ากากนะซึ่งจะไม่ได้เป็นแบบว่าหนาเทอะทะเลยเป็นเหมือน เป็นไม้นะครับ มาสวมตรงนี้นะลองตรงนี้นะ สวมไปซึ่งก็จะมองไม่เห็นแล้วแต่ว่าจะมีส่วนนี้ที่มันต้องหนานิดนึงนะ10 เซน12 เซนเพราะว่า ครัวปูนมันทำบางๆไม่ได้นะครับเดี๋ยวผมเล่ารายละเอียดทีละอย่างนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะดีไซน์เป็นตู้แขวน ซึ่งถ้าดูในคลิปก่อนหน้านี้ก็จะมีนะปิดเสานี้ไปนะครับไม่เห็นแล้วเป็นตู้แขวน ซึ่งมีบานนะบานนะสอดคล้องกับข้างล่างเลยนะบานเปิดนะครับ สอดคล้องกับข้างล่างนะครับ ซึ่ง ตรงเนี้ยเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับว่าตรงเนี้ยทำเสร็จเนี่ยจะไม่รู้สึกว่าเป็นครัวปูนเลยนะเพราะว่าตรงนี้จะถูกปิดนะด้วยแผ่นลามิเนตนะเป็นไม้นั่นแหละลามิเนตไปเป็นบานที่ slim เลยนะครับ รวมถึงตรงนี้นี่ได้ออกแบบและเตรียมพื้นผิวไว้แล้ว ตรงนี้จะมาสวมนะเนี่ย สวมนะครับเห็นไหมครับเป็น ไม้นะที่จะเป็นไม้ SMR นะติดด้วยแผ่นลามิเนตมาสวมเข้าไปตรงนี้นะแล้วก็หน้าบานเนี่ยปิดตรงนี้ไปเลยนะจะไม่เห็นละหน้าบานตรงนี้นะปิดไปเลยนะก็คือว่าเสมอจากบนลงมาเนาะปิดตรงนี้นะจะมองไม่เห็นตรงนี้เลยนะครับ ก็จะเหมือนครัว built-in นะครับแล้วก็ตรงนี้ใช้วัสดุอะไรนะดูตรงนี้นะครับ ที่จริงจะใช้เป็นแผ่นหินอ่อนเต็มแผ่นก็ได้นะแต่ว่ามันก็แพงแล้วก็ขนมาลำบากนะถ้าเกิดมีการเสียหายอะไรปุ๊บโอ้ต้องสั่งตัดใหม่หลายบาทนะก็ได้ solution ที่คุยกับเจ้าของเขาก็เลยเลือกว่าเป็นแผ่น กระเบื้องนี่แหละนะ60นะคูณ12060คูณ120นะเรารู้แล้วเราก็มาดีไซน์ให้มันพอดีกันนะครับแต่นี้ก็ไม่พอดีสักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าเวลาปูก็ผมดีไซน์ให้มันลงร่องพอดีนะ ลงร่องลงแนวพอดีนะครับ มันก็จะดูสวยงามนะ การเข้ามุม อะไรก็เป็นมุม 45 เนาะ ดูแบบสอดคล้องกันนะ จริงๆอยากให้มัน slim กว่านี้ <laughs> แต่ได้เท่านี้นะครับ ก็ดังนั้น Island Table เนี่ยก็ออกมาประมาณนี้นะ ก็สวยงามเลย ส่วนเคาน์เตอร์ครัวก็เหมือนกันนะครับ ก็พยายามดีไซน์ให้มันได้ตรงนี้นะประมาณ 12 นะ ส่วนตรงนี้ขอบมาวางปุ๊บมันประมาณนิ้วหนึ่ง 2.5 เซนนะก็อาจจะเหลือไม่ถึง 10 เซนนะ ซึ่งยืนเนี่ยยืนนะพอดีดูเท้าผมนะดูเท้าผมนะก็จะเข้าไปอยู่ในนี้เห็นไหมครับ เข้าไปอยู่ได้สบายเลยนะ นี่ เนี่ยเข้าไปอยู่ได้สบายเลย ดีไซน์ให้ ตรงนี้เจ้าของก็กังวลว่าเท้าจะเข้าไม่ได้นะ อันนี้ก็เข้าได้นะ พอดีพอดี แต่ก็มีสูงนิดนึงนะครับ แต่ว่าจริงๆดีไซน์ไว้ มากกว่านี้สัก10 เซนแต่นี้ก็ได้ประมาณ 8-9 เซนนะ แต่ทางนู้นนะได้อยู่นะ ได้อยู่สบายเลยนะ เท้าเข้าไปได้ ครับ นี่เนี่ยเท้าเข้าไปได้สบายๆนี้เวลายืนทำครัวใช่ไหมไปดูเท้าผมนะ ปึ๊บปึ๊บนี่ผมเข้าไปทำบาร์เข้าไปเลยนะ ไม่ได้ติดอะไรเลยนะ เข้าไปยืนได้สบายเลยนะครับอันนี้เป็นเตาแก๊สเตาแก๊สนะ ก็พวกแก๊สพวกอะไรก็จะ อยู่ในนี้แหละนะ มีท่อมีที่เก็บแก๊สนะ แต่ว่าตรงนี้เป็นบานแบบ slim นะ เป็นแบบ built-in เป็นแบบไม้นะ ซึ่งเป็นหน้ากากมาสวมเห็นไหมครับ ผมเว้นไว้ละ เว้นตรงนี้ไว้ละนะ พอมาสวมปุ๊บนะครับ มันก็ตรงนี้จะถูกปิดไปเลย บานปิดไป จะมองไม่เห็นเนี่ย ตรงนี้ขอบเนี้ยมองไม่เห็นละ นะมองไม่เห็นละ ขอบนี้มองไม่เห็นละ จะถูกบานปิดไป แต่ว่าจะเห็นตอนเปิดนะครับ เดี๋ยวพาดูนะครับ เพราะว่าตรงนี้จะดีไซน์ให้เป็น ถ้าดูคลิปก่อนหน้านี้ จะดีไซน์ให้เป็นเสานี้ถูกปิดแล้วเป็นชั้น นะเสานู้นก็เหมือนกัน ถูกปิดไป มีตู้แขวนข้างบนเนาะ ตู้แขวนข้างบน เรียงไปตั้งแต่นี้เลย นี่นะครับ นี่ตั้งแต่นี้ขึ้นไปแล้วปุ๊บ เป็นเนื้อเดียวกันนู่นไปถึงข้างบนนู่นเลยนะครับ แล้วก็ยาวไปนู่นเลยนะ ตู้แขวนนะ ส่วนนี้กลับมาดูนี่ที ตรงนี้ก็ นี่นะครับ ดีไซน์ให้เป็นแบบนี้ เห็นไหมครับ มองดูก็ยาแนวออกมาแล้วก็สวยงามดีนะ ผมว่าใช้ได้เลย นะอันนี้ได้ span ยาวด้วยนะ2 เมตร2เมตร30นะ span แบบโล่งยาวนะครับ เห็นไหมครับสวยเราดูไกลๆก็ได้นะ นี่แหละ เดี๋ยวเสร็จแล้วผมจะพามาดูอีกทีนะครับว่าเวลา built in นะเป็น mix and match นะกับ แผ่นลามิเนตแล้วก็ ไม้นะเราใช้ไม้ SMR กันชื้นนะเป็นหน้าบานนี่แล้วก็ตู้แขวนไม่เป็นไร ก็ไม่ต้องกลัวเรื่องกันชื้นนะครับ ซึ่งเดี๋ยวตรงนี้ออกมาปุ๊บก็จะดูสวยงามนะครับ เอาละตรงนี้แค่ตรงนี้ก่อนนะรอการ mix and match นะครับ ตรงนี้ก็ดูออกมาสวยงามดีนะครับ เห็นไหมครับ ได้ประมาณวางซิงค์วางเตาแก๊สแล้วเนี่ย ตอนนี้มันประมาณ 12 เซนเนาะ ปกติขอบมันก็จะประมาณนิ้วหนึ่งนะ ก็เหลือประมาณไม่ถึง 10 เซน นะอันนี้ก็ดีนะครับ โอเคไหมโอเคนะครับเนี่ยเวลายืนปุ๊บ เนี่ยเข้าไปได้สบายๆไม่ติดเพราะอันนี้รู้สึกต่ำนิดนึงนะ รู้สึกสูงต่ำนิดนึง แต่ก็เข้าได้นะครับ ไม่มีประเด็นปัญหาอะไร เอาละนี่เดี๋ยวผมต้องปิดคลุมไว้นะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีการกระแทกขูดขีดเสียหายก่อนที่จะได้ใช้ ครับเอาละถ้าอย่างนั้นวันนี้ก็ขอรีวิวเท่านี้ก่อนนะ เดี๋ยวติดตามดูนะครับ มันจะออกมาแบบว่าตรงนี้สวยงามมากนะ เป็นหน้ากากนะ ฝั่งนู้นก็เป็นหน้ากากเหมือนกันนะ ติดมาแล้วก็จะดูไม่ออกว่าเป็นครัวแบบเป็นครัวปูนนะครับ แต่ว่ามันเป็นผสมกันนะ หน้าบานเป็นแบบไม้นะ ข้างบนเป็นตู้ไม้ เฉพาะตรงนี้ที่เป็นปูนเป็น ไอแลนด์ เทเบิล นะ โอ้สวยดิ สแปนนี่ยาวมากเลย2เมตร30 2เมตร40อันนั้นประมาณเมตรหนึ่ง10 เมตร10นะรวมกันเป็นประมาณ 3.5 เมตรนะถ้าผมบวกผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ แต่ว่ามันได้ 3.5 เมตรนะครับ มีความสวยงามเลยทีเดียว โอเค ติดตามชมกันในคลิปถัดๆไปนะครับ